สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หนูก็อยู่ที่บ้านนะคะทุกคน คือจะพาทุกคนไปเดินช็อปที่ตลาด ตลาดอะไรเหรอ ตลาดถนนคนเดิน เราจะพาไปหาของกิน ไม่ก็ไปหาดูของที่แบบขาดเหลือในการที่เราจะเอาไปประกอบทำอาหารกันนะคะ ก็ไปถึงตลาดแล้วแล้วก็ไปรับชมได้เลยค่ะ ก็มาถึงตลาดกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วพวกเราก็กำลังจะเดินเข้าตลาดกันนะคะ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่โซนเสื้อผ้า เป็นโซนที่เสื้อผ้าเยอะมาก ตอนนี้มาถึงร้านต่างหูกันแล้วนะคะ แล้วต่างหูร้านนี้คือแบบเยอะมาก เลือกกันได้แบบสะใจเลยค่ะ
นอนเฉยๆหลับแล้วหลับอีกก็เลยอยากจะนอน
ขอบคุณนะคะ นะจ๊ะ2 ใบร้อยเดียว
อุ๊ยสวยอ่ะ พูดแล้วก็อยากดูกิฟต์ดูไหม อยากจะบอกว่าร้านนี้ gift shop เยอะมาก
กูว่ามันจะไม่ใช่ตังค์ทั้งคู่ มันติดหน้าเราเยอะป่ะน่ะ
นี่ เราจะไปซื้อกล้วย
กินกล้วยเหรอ
กิน ชอบกินมาก อันนี้เท่าไหร่คะ
20 บาทเลยเนาะ
เอาอันนี้ค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้กำลังซื้อกะเพรากับพริกสดค่ะ
หมู15 บาท
หมูซื้อหมู หมูปีศาจ โชว์หน่อยดิ ตาดา
จบแล้วสำหรับทริปตลาดถนนคนเดินได้ของกินเพียบ ถ้าใครอยากมาเดินตลาดแบบนี้ก็มากันเยอะๆนะคะ